โอเค สวัสดีครับ วันนี้กับ Dayzxc นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาอัด Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Punch Wall Simulator ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แต่จะเป็นเกมเกี่ยวกับการต่อยนะครับ ก็อย่างเงี้ย เนี่ยยังเป็นเลเวล baby อยู่เลย เป็น baby ได้โตขึ้นไปนิดนึง แต่ว่าเริ่มแรกเนี่ย เราจะไม่มีอะไรเลย เราจะเป็นแบบ มีเลขศูนย์แล้วก็พลัง แล้วก็เบ่งกล้ามแค่นี้ แต่ว่าผมลองเล่นไปแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวกูได้แค่15แล้วก็ต่อยต่อยต่อยไป หรือว่าจะไปต่อยนี่ โอเค คือเรามีพลังเรามากอะไรเราไปต่อยตรงนั้นได้นะครับ โอเค มาต่อยนี่ นี่ อันนี้เลเวลหนึ่ง นี่ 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 ต่อย นี่ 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 อันนี้คืออะไรเนี่ย เครื่องทอง เงินมึงจะขุดทองให้กูเหรอวะ มา หมัดเดียวครับ เดี๋ยววันนั้นแมน ว้าว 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 นี่ เริ่มอึดแล้ว มันเริ่มอึดแล้ว คือกูต้องชนะ10รอบ โอเคนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปถึง ชิบหายแล้วกูต้องไปถึงไหนดีนะ โอเคนะแปลว่าเราต้องฟาร์มตึงๆนะครับ ต่อยตึงๆนะครับ ฟังเสียงผมต่อยกับแมงไปตึงๆนะครับ เดี๋ยวผมไปถึงสักตรงนั้นเลยกัน แล้วก็ค่อยปิดคลิปไปดูจะถึงไหม ต้องกี่วิวะเนี่ย20หรอวะ ไม่แน่ใจ ต่อไป วันนี้เป็นหวัดในเสลดติดคอจมูกเลยนะครับ โอ้ย ไปตรงนี้แล้ว ไปไม่ได้ โอ้พีดีเทียวันไม่เอา ไม่มี Robux ฮะ บวกหนึ่ง spin อะไรอะ อะไรวะ คืออะไร รับของขวัญนี่รับของขวัญ อะไร ออกจากที่หน้าของรีเซ็ต โอเคคุณได้พลังอำนาจ อู้ คูณเลยเหรอ ของขวัญฟรี เอา500เลย นี่ บิด โอเค คือยังไงวะกูได้อะไรโอ้โห โอ้กูแข็งแกร่งเลยกูเจริญแล้วแข็งแกร่งกูกี่วินวะเนี่ย มึงดูไม่ได้ด้วยเอาประเด็นเอาเข้าไป หายแล้วไอ้ที่อัดแม่งบังอยู่ว่ากูใช้วิธีอัดแบบไหน โอ้ดอกเดียว นี่ แล้วก็ขี้โกงไง ไม่รู้ทุกคนจะได้รับไหมแต่ ทุกคนน่าจะได้รับอยู่แหละ แม่งเวลาที่1 นาทีโอเคมันชนะง่ายแล้ว ไปครับ ง่ายได้ แต่ว่าผมว่าทุกคนน่าจะได้รับเหมือนกันนั่นแหละในของขวัญ จำวันไม่มีชื่ออะไรวะ โอ้โหได้เหรียญตามาเลยอะ ฟรีโอ้ได้สัตว์เลี้ยงว่ะ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงไม่สัตว์เลี้ยง อุปกรณ์ติดตั้งโอเค กูกี่วินกูยังไม่รู้เลย เดี๋ยวก่อนนะ ประจำวันนี้ที่กูได้ มีแต่ว่า กูผ่านไม่ได้แล้วนี่หว่า กูต่อยกระบองเพชรได้ไหมเนี่ย ซ้อมครับ เอ้ย กูต่อยอะไร นี่ต่อยไม้ไหมแบบไม่ไม้คราฟ ต้องไปฟาร์มอีกใช่ไหมเนี่ย รับอีกรับก็รับกูอะ เอาเข้าไป นี่ มาต่อย หมัดเดียวครับอึบอึบอึบ อึบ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  ไปไป นี่ ได้รับหนึ่ง ใช่ไหมโอเคสวัสดีเพื่อน สู้เพื่อนสู้7เองวะ1,000ละนี่ ต่อยต่อยต่อยกระโดดจะโอเค แม่งอย่างเทพเลย โอ้ตีลังกา 1 2 3 1 2 3 4กูต่อยรัวเลยตอนนี้ โอเคมา ฮึบมามาต่อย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 นี่ มา แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงคู่กายนะครับมาชมตัวเหี้ยเนี่ย เป็นแมวตัวอะไรก็ไม่เถอะ โอ้ชนะ10เลยเหรอโอ้ดีเลย มีเวลาจำกัดแต่รู้สึกว่าแม่งนานขึ้นใช่ครับแม่งนานขึ้น โอเค กูกลับไป ไปต่อยเหมือนเดิมดีกว่าอันนี้ โอมีอันนี้ต่อยอันนี้ สอง เขาบอกมีนวมด้วยแต่กูใช้มือ ความเร็วเพิ่มขึ้น ความเร็วความเร็วความเร็ว โอ้5,000เลยเหรอ อันนี้นะ โอเคมา โอ้ เพิ่มขึ้นเยอะเลยทีละ10ใช่ไหมวะ ไม่น่าใช่ โอ้แต่เร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่ เพิ่มนิดเดียวเอง โอเคมาได้แล้วนะครับ 1,500 แล้ว50โอเคมา ต่อย โอ้ยนาน มันยังมีอีกชั้นหนึ่ง มีอีกชั้นหนึ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ปวดแขนแล้วนะเว้ย ชิบหายแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว yes โอเค What the hell อันนี้ต่อยรวยนะเนี่ย easy ครับอันนี้ โอ้ย เราจะเอาไข่อะโอ้อันหนึ่งด้วยกัน อุ้ย หายากของแร่ของแร่ของแร่นี่ของแร่ โอเคครับกูมีสัตว์2ตัวแล้วนะครับผม มาหมุนเลย อะไรเนี่ยคุณชนะ30แต่อะไรเนี่ย รอบนี้ คือ คืออะไร
Woo! Yeah, baby!
ฮะคุณจะแล้วครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยดวงกูดีจังวะแม่งดวงกูโคตรดีคนอื่นแม่งขยันกูแม่งโคตรโชคดี โอเคครับดวงดีแต่ ถ้ามาถึงด่านนี้มัน ก็ดีอะแต่มัน ถ้าไปถึงด่านนั้นแล้วหรือด่านนั้นน่าจะน้อยครับ แต่โอเคถือว่าโชคดี กูจะเจ็บแขนไหม โอเคครับไปถึงตรงนั้นได้แล้ว โอเคชนะ ไป53ครั้งแล้วผมไม่เหมือนไม่เห็นตอนนั้นเอาอยู่ไหม มา เอาถึงหมื่นแล้วถึงหมื่นเลย โอเคผมสิ่งที่ต้องทำก็คือผมจะไปปลดล็อก อันนั้น อะไรวะ กูจะปลดล็อกตรงนั้นได้ไหมนะ มาหมุนอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวมันเหลือแค่อันเดียววะกันเชิญ กูได้บัตรอีกนี่คือ แม่งดวงดีเลย นั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่รู้มันจะได้ทุกๆครั้งหรือไหมอันนี้ไม่รู้หรือว่ามันจะได้ทุกๆแบบทุกๆครั้งแต่ของการต่อยอันนี้ผมไม่รู้นะ ไม่รู้มัน จะมาเร็วขนาดนี้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่า แล้วแต่คนที่มาเล่นก็ตามมีตามเกิดนะ ไม่อันนี้ผมไม่รู้นะครับอะไรเนี่ย มีสองความแข็งแกร่ง โอเคมา กูต่อยแล้วก็รัวเลย โอ้ยเป็นหวัด โอเพชรไมน์คราฟ มา โอ้ แสนเลยเหรอ ไม่มีปัญหาครับโอเคเริ่มมีปัญหาแล้ว แต่ก็ไม่มีปัญหาเหมือนเดิมครับ400,000ละ มามีสัตว์เลี้ยงเชียร์อยู่มึงช่วยอะไรกูไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ยปวดแขนเลย ผมยิ่งปวดคอผมปวดกูยิ่งปวดแขนและปวดคอในเวลาเดียวกันตอนนี้ <sighs> โอเค นี่กูทำบ้างเลย โอ้อันนี้ กระโดดข้ามไหม <laughs> อันนี้โอ้ต่อยพลังต่อย400,000เลยเหรอ โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ see ya นะจ๊ะ